การที่เราจะทำให้เราพุงยุบเนี่ยเราจะต้องกินอะไรนะคะ บางคนอาจจะบอกว่าอยากจะพุงยุบจะต้องไปออกกำลังกายไปซิทอัพไปนู่นไปนี่นะคะ บางคนซิทอัพไม่ถูกซิทอัพจนปวดหลังเลยนะคะ ถ้ายังไงเนี่ยเราลองปรับเรื่องของการกินอาหารก่อนไหมนะคะ ที่จะทำให้เราพุงยุบนะคะ และเก๋ก็บอกเลยนะคะ อาหารที่จะทำให้เราพุงยุบไวนะคะ เป็นอาหารคือโปรตีนนะคะ คนไม่ค่อยมีเวลานะ เราหาอาหารค่อนข้างยากนะคะ แล้วกว่าเราจะไปหาโปรตีนดีๆ ได้เนี่ยรู้สึกทำไมมันยากเหลือเกินนะ เก๋แนะนำนะคะ เรามีแบบโปรตีนดีๆ ติดบ้านเอาไว้นะคะ มันจะช่วยทำให้เราเนี่ยสามารถ ร่างกายเนี่ยไม่ขาดได้เลยนะ พวกสารอาหารนะคะ อย่างโปรตีนที่เก๋กินตัวนี้นะคะ บอกเลยว่าได้ เป็นทางเลือกสุขภาพ ได้สัญลักษณ์ทางเลือกสุขภาพด้วยนะคะ และก็ยังได้สัญลักษณ์รักหัวใจด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็จะดีต่อหัวใจแน่นอนนะ อันเนี้ยคือแล้วที่สำคัญคือ 1 แก้วอะค่ะ มันแค่ 90 แคลอรี่เท่านั้นนะคะ พลังงานที่ได้นะ แต่ว่าโปรตีนเนี่ยสูงถึงเกือบ 10 กรัมเลยนะคะ อย่างตัวเนี้ยมันเป็นโปรตีนกาแฟนะคะ ซึ่งเมืองไทยไม่มีขายเนาะ เก๋ก็ฝากเขาหิ้วมานะคะ แล้วมันอร่อยมาก แล้วมันหอมกาแฟถ้าสมมุติใครที่แบบติดกาแฟเนี่ยอยากกินกาแฟนะคะ เก๋แนะนำเลยนะคะ ตัวนี้ดีมากๆเลยนะคะ หอมมากเนาะ เติมตัวนี้ด้วยนะคะ ตัว PPP เนาะ พอเติมเลยให้มันได้อีก เพราะว่าการที่เราเติม PPP 1 ช้อนเนี่ยค่ะ เราจะได้โปรตีนเพิ่มขึ้นมาอีก 5 กรัมเลยนะคะ ก็คือจะได้ประมาณ 20 กรัมเลยเนาะ มันก็จะ work มากๆนะคะ ในการที่เรากิน แล้วถ้าสมมุติวันหนึ่งเก๋กินตัว shake ตัวนี้นะคะ 3 แก้วนะ เก๋ก็ได้โปรตีน 60 กรัมแล้วนะคะ ที่เหลือเก๋ก็สามารถหาจากอาหารแหล่งอื่นได้นะคะ